โอ้
วันนี้ครับพบกับเชฟแบงค์ครับ
เอาเชฟทำอะไรทำอะไรเรานำเสนอครับ
วันนี้นะครับเป็นเมี่ยงหมูสามชั้นครับ แล้วก็มีปลาเผาครับ แล้วก็
โอ้โห
นี่คือ
อะไรครับ
ปลาจีน
โอ้โห น่ากินมาก
เป็นไงฮะ น่ากินไหมโอ้โห
หอมทะลุจอมาเลยครับเนี่ย
ดูนะครับไข่ครับ เป็นปลาที่ว่าวันนี้เราถามว่า เฮ้ย เอาไปทำอะไรกินใช่ไหม
ครับผม
ดูเลย ของเขาดีจริงๆครับ
แล้วอะไรครับเมนูอะไรครับ
สองเมนูนี้ก็เหลือเฟือแล้วครับ กินกันให้ขี้แตกไปเลยครับ
แล้วนี่อะไรครับนี่อะไรครับ
เป็นชุดเมี่ยงครับ เมี่ยงหมูสามชั้นครับ
แนะนำก่อน โอ้โห
น้ำจิ้มแซ่บๆนะฮะ น้ำจิ้มปั่นนะครับ
โอ้โหน้ำจิ้มนี้มีอะไรบ้างครับส่วนประกอบเปิดเผยได้ไหม
มี ได้ครับผมพริกกระเทียมน้ำตาลน้ำมะนาวครับน้ำปลาเกลือเล็กน้อยพอครับ
อ๋อแล้วนี่ปลานี่ปลาแนะนำเลยครับ
ปลาหางแข็งครับปลาหางแข็งครับผม
เอามาทำอะไรครับ
ย่างนะครับไฟอ่อนๆนะครับ แล้วก็เนื้อของเขานะครับ
ต้องหมักอะไรก่อนไหม
ไม่ต้องเลยครับ เนื้อของเขานะครับ ดูเลยนี่ว้าว
โอ้โหหอม
นี่นะครับนี่ของเขาดีจริง
โอ้
ขอบคุณตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ
โอเคครับผม